สวัสดีครับเซียนจอยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ FC ทุกท่าน
เมื่อนี้กับพา FC ทุกท่านนะครับ มาอยู่กับเซียนจ่อยสายทหารนะครับ
ครับผม
อันเป็นไหนมาเข่าคักแน่แต่เรียกเข้างวดพวกนึง
โอ้เข้า
เข้าคักแน่แต่เอาโซ่โซ่เนี่ยโซ่เนี่ยโซ่ดีเอ
เนาะนี่เห็นบ่
พูดนะตรงๆไม่ต้องกลับ
ฮะ
งวด
ตรงๆครับ
บอกเราเลขวิ่งมันมาสามตัวนี่ครับแล้วก็เฮาก็มาจับคู่ให้เด้แต่คู่ 05 09 59แม่นเด้
ครับ เน้นไปที่09 05ครับ59 เนาะ
เออนี่ล่ะก็เลยเข้าตัวนี้มันก็ลงลุกไปลงล่าง
ครับผม เอากับว่าได้บอกว่าบนถึงล่างนี่เนาะ
แม่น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 
ว่าหมายมัน กับผู้ซื้อกับต้องข้าเจ้าก็ซื้ออยู่แล้วล่ะบนแนวล่างน้ำข้าเจ้าก็นั่นอยู่แล้วล่ะก็แล้วก็ได้
ครับ แม่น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 
แต่ว่า งวดนี้ได้มากไปบันไอ
ได้มาแล้ว
ฮะ
เลขมันเป็นเลขฝันแต่ว่าเลขทั้งสายทั้งคนเขาจะบ่ทันได้มี
เฮ้ย สายทหารนี่
บ่ทันได้มาบ่ทันได้มา
โอ้ยยังบ่ส่งมา
บ่ยังบ่บอกแต่ว่าฝันนี่ฝันเราเมื่อคืนนี่
โอ้ฟันเมื่อคืนนี่โอ้ยให้ว่าฟันต่องวดตัวนี่
ฝันต่องวด
โอ
ฝันว่าเป็นก็ยังเห็นเป็นงูใหญ่มาหานี่ละ
้ ครับ
แล้ว ที่ว่า มันฝันมาบอกเลขความดี
งูใหญ่มาหา ไปในฝันนี่ไปพ่อในลักษณะใดบัดเอาลองมาดู
โอ้เป็นงูใหญ่มาหา มาแล้ววันนี้มาบอกเลข ก็จังว่าบอกเลขก็จังเป็น973ประมาณนี้ล่ะ
บอกเลข
แม่นแม่น
บอก เป็นโตบ่หรือมาเขียนให้หรือจังได
บอกเป็นตัวนี่แล้ว
บอกเป็นโตเลย
พูด
ห้วย
เป็นงูมาแล้วก็มา ก็จังเป็นคนเป็นผู้สาวงามๆมานี่ล่ะ
ที่แรกเป็นงูก่อน ห้วยมันสิเป็นพญานาคบ่ ว่าเพิ่นฝันเนาะว่าเพิ่นฝัน
เราฝันก็แล้วแต่มันสิเป็นคืออย่างนั้นเนาะ
คันลางคนเขาเจ้าเชื่อว่าเป็นพญานาคนี่
แม่นเป็นงูใหญ่เนาะ
แต่ว่าในลักษณะเห็นเป็นงูมาซะก่อน้
โอ เป็นงูยังงามเขียวเหี่ยวเหี่ยวผู้นี้
โอ้เขียวเหี่ยวๆพุ่นน่ะ
พูดแล้ว
ปาดโต ในฝันน่ะ
ประเด็นมันแปลงร่างออกมาเป็นผู้สาวงามๆนี่ล่ะ
โอ้แปลงร่างพร้อม
เลยมาบอกเลขมาบอกว่า คือจังว่า973ประมาณนี้ล่ะ973แต่ว่าเลขทางสายทหารบ้านมา แต่ว่าเอาเลขฝันไปซะก่อนเลขสายนั่นนี่ต้องอีกเทื่อนึง
เบิ่งก่อนจักสิมื้อใดบ่
แม่น
เดี๋ยวได้ให้มื้อใดก็อย่าลืมโทรบอกน้องเด้อเด้อ
แม่น ได้ ได้เมื่อใดเฮาก็สิมาบอก FC ทุกท่านแล้วเนาะ เพราะว่าผู้ที่ตามเขาเจ้าก็หลายคนนี่มันว่ามาถามทางสิ่งเลขงวดตั้งแต่งวดก่อน8ก็วิ่ง8กับเขาอันนี้งวดนี้ก็มาแห่งเขาจับคู่ให้แห่งเขา 09งวดนี้2งวดแล้วนี่ก็ได้ลอตเตอรี่ว่าหลายดอกนี่ได้ลอตเตอรี่2ใบ
ครับ จับคู่แหงเข่าครับ โอ้ได้สองใบโอ้ยเสียดายเด้เนาะ
09ได้ 09ซื้อ09
คือ
05นี่ละแล้วก็ได้09 2ใบลอตเตอรี่
09 05ที่
แต่งวดเมื่อกี้นี่แต่ว่างวดนี้นี่ งวดนี้นี่ได้มาแล้วล่ะ เป็น973ประมาณนี้ล่ะ973 นี่เลขฝันเลขฝันเลขฝัน
แต่ว่าเป็นเลขฝันเนาะแต่ว่าเป็นเลขฝัน
เลขฝัน
แต่ว่ามั่นใจบ่ส่วนมากเคยฝันแล้ว
ไว้
ฝันตองวันที่เคยเข้าบ่
เข้าตัว
เข้า
เข้า
โอ้เอาจังซี่เลขฝันนี่เฮาก็ไปเบิ่งกับสายทหารว่าสิมาตัวใด
แม่นแม่นแม่น
คันเข้าทางเฮานี่แม่นจัดเลยดิ
จัดเนี่ยเลขสามตัว
คันแม่นมาเข้าทางฝันเฮานี่แม่นเลยดิ
แม่น
973ที่มีโอกาสเป็นไปได้ดิไอ้มีโอกาสเป็นไปได้อยู่
เป็นไปได้อยู่ของ
ฝันเนาะแต่โดยส่วนมากนี่เคยฝันเห็นพญานาคเกี่ยวบ่
โอ้โดนๆเลยฝันนี่บ่ใครฝันนี่
โดนค่อยฝันหมายถึงไอ้เกี่ยว
พวก พวกเป็นงูไปอย่างถ้าฝันเป็นงูส่วนมากมันสิเป็นมีเป็นเกล็ดมีเกล็ดล่ะ
โอ
มีเก้ล็ดถ้าฝันเห็นงูนี่มันสิมีเกล็ด
เจ็ดเนาะ โอ้เป็นงูแต่ว่าเป็นพญานาคพญานาคก็สิตีเป็นเก้าสมองเฮ้ยจังได
จังแล้วแต่ผู้สิตีไปตัว
แต่ว่าที่แน่ๆเพิ่นบอก
เพิ่นบอกก็จังว่า973ประมาณนี้ก็จังหูแว่วบ่เฮ็ดหยังซะเด้มาบอกเลขบ่
อืม
คือว่าจังซี่ล่ะ
อืม
อีนางนั่นก็ได้โอ้ผู้งาม
ครับ
ผู้งามผู้งาม
เป็น แม่ยิ่ง
เป็นแม่ยิ่งแต่ว่างูนี่เขียวเหงาเหงานี่
โอ้ยบัญญามาบอกบ่เนาะยาสีบ่ตุ้มมาบอกบ่เนาะบาดนี้มันก็บ่แน่ที่เว้าแล้วก็ได้เนาะ
หน่อยบ่แน่แล้ว
คนสิมีโชคดวงกำลังดีเด้
คนสิ ดวงกำลังขึ้นว่าสองเลขเข้าสองงวดแล้วนี่
นั่น
เอาแปดแล้วก็มาเข้างวดนี้แห่งจับคู่เก่งเต็งเลยนี่09งวดวันที่สอง
ครับผม
ให้เท่านี้ดิงวดเมื่อกี้นี่
เอาแม่นแต่ให้มาตอนนี้
ให้เท่านี้
ก็คือความหมายก็บ่ให้อีกเลยให้เท่านั้น
ก็แม่นเท่านั้นแล้วก็ FC ผู้ใดได้เพิ่นก็ได้ไปเพิ่นเอาไปเขาก็เลขเพิ่นมันก็ได้เห็นบ่ล่ะ
เข้าเลย ครับผม
งวดนี้ก็มาแล้วล่ะเลขฝัน
ครับผม
แต่ว่าสายทหารนี่ต้องรออีกก่อน
ครับผม
มันจังสิ
โดยส่วนมากแล้วเพิ่นสิมาจะช่วงประมาณวันที่เท่าไหร่จักมื้อหลังเลขออกที่เพิ่นเลขเพิ่นมาน่ะ
ห่วยจะประมาณ4-5มื้อนี่ล่ะคือประมาณ
จัก 4-5มื้อ
บ่เกิน10มื้อดอก
โอ้บ่เกิน10มื้อเนาะก็สิได้มา
นี่ล่ะนี่ล่ะ ได้มา
เฮาก็สิมาจับคู่กันกับไอ้เลขคำนวณของเฮาอีกทีนึง
แม่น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 
ก็สิได้ตัวเน้นตัวเด่นมาวันต่อไป
แม่น
เอาข้อยก็ได้น้ำเจ้า 2,000 อยู่ ความหมายข้อยก็ซื้อถิ่มไว้ได้ 2,000 อยู่
โอ้ก็ซื้ออันเด่นบ่
ครับ แต่จะมาซื้อถิ่มไว้ก็นะว่าสนอกมันไปเข้ากันกับหลายหม่องนะเขาเลขน้องภูมิน้องภูมิก็ซื้อศูนย์จับ 09มันมาเขาเลขศูนย์เสี้ยนม่วนก็เน้นล่าง09คือกัน
เออ เออเออ นั่น
เออเขาเรียกหลายหม่องเขาบางไหนเนี่ย
เซียนเมืองยาก
เสี้ยนเมืองยากเขาบ่
เข้า
เสี้ยนเมืองยากก็เขามันบ่
เซียนม่วน
เสี้ยนม่วน
แจ้งวัฒนะ
เสี้ยนม่วนแจ้งวัฒนะเนาะ
ครับ
เอาไปเขาหลายหม่องหลายวันแต่ว่าเพิ่นว่าเอ้าว่างวดนี้ย้ายนั่งเขาบ่
งวดนี้ยายนั่งเขาวิ่ง
โอ้เขาวิ่งเนาะแล้วให้วิ่งอ่ะ
ให้วิ่งเก้า
ให้วิ่งเก้าตัวเดียว
ครับ
เอาอีก
หาเบิ่งสายทหารเลขวิ่งเขามากว่านี่
ครับผมมันจะเข้ากันกับทางไหนเนี่ยเนาะค่อย
ครับ
นี่สายทหารเลขวิ่งมาเขาจับคู่ให้เลยปั๊บเขาเลยงวดเมื่อกี้นี่
มาจับ ครับ
วันนี้เขาทาสายทหารสกอนทาเลขวิ่งอันนี้เลขฝันเลขฝันนี่สิเป็น 973
ครับ แต่ว่า FC บอกว่าตามเชียนจอยเด้อเลขเชียนจอยเขาฉันจะว่าโอ้ย
เขาสองงวดแล้ว
นำหาแต่ว่านี่บ่พอ จะมันไปไส
ยากมีธุระ ไปคำนวณ
ก็ได้ ครับแต่ว่าถ้าส่วนเลขคำนวณไว้แล้ว
ไปแล้ว
แต่ว่าก็ต้องรอสายทหารก่อนเขาสิปล่อยที่เดียว
รอ แม่นถ้า
เพราะว่าคันสิมา คันสิแม่นละเจ้าคือสิไปละเพราะว่า กับว่าชนกันให้ความมั่นใจให้มันค่อยปล่อยถ้าเราสิปล่อยเละเคขาไปโลดมันความหมาย
แม่น แม่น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 
คนสิสองจิตสองใจเนาะเอ้า
แม่นแม่นแม่น ถ้า แม่นถูกต้องถูกต้องเพราะฉะนั้นต้อง FC ทุกคนก็ต้องรออีกจักหน่อยรอสายทหารมาก่อนแล้วเฮาก็สิมาประกอบด้วยกันเลขกับฟันเลขเขาสายนั้นสายนี้มาเป็นจังไดเห็นบ่ล่ะเฮาก็สิมาจับคู่จังสิมาจับคู่ให้
ครับ ครับผม มาวิเคราะห์ใส่กัน ครับ
อันนี้มันขึ้นอยู่กับดวงไผดวงมันนี่แต่ว่าสองงวดนี้นี่
โศก
มื้องวดนี้เข้าเต็มๆเลขวิ่ง
เขาครับ
จับคู่ให้พร้อม
มี FC บางท่านบอกว่าเอ้าแม่นสายทหารของแท้บ่สั่นเอ้าโชว์หลักฐานโน่นสั่นแท้บ่สั่นนะครับผม
เด้ แท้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 นี่
เออ บ่แท้จังไดไอ้เลขวิ่งเขาทั้งศูนย์ทั้งเก้ามาจับคู่เขาอีก
2 พฤษภาจับคู่ให้ได้งวด
ไอ้ว่าวิ่งวันนี้สุดยอดละเนาะ
เลขวิ่งเขาทั้งสองตัวทั้งศูนย์ทั้งเก้าแล้วมาเขาคู่อีกเขาจับคู่อีก
ครับ
แม่น
ครับ ไอ้ว่างวันนี้ถือว่าหลายคนที่ตามเชียนจอยสายทหารอยู่นี่ก็บ่ผิดหวัง
ครับบ่ผิดหวังครับงวดนี้
ดีใจนำกับเจ้าอยู่ดอก
ครับครับ
แต่ว่าเชียนจอยได้สองใบงวดนี้ก็ได้เนาะโอ้ยเสียดายเลย
ได้สองใบได้ลอตเตอรี่สองใบ
มันหาได้ซ้ำนั้นเนาะที่ว่างเลย เอาบัดนี้ก็ถือนี่ให้นะครับถือเลขฟันให้นะ ฟันพระเจ้าสิว่าว่ามันของแท้
นี่16 พฤษภาคม
นี่เด้อครับพ่อพี่น้องเด้อ
ฟัน เลขฝันเลขฝันอันนี้เด้อ เลขฝันอันนี้ต้อง
หันว่างพี่จังหน่อยนี่นี่ล่ะอันนี้เป็นเลขฝันเชียนจอยสายทหารครับงวดวันที่16พฤษภาคม2565 เชียนจอย
แต่ว่าเลข
ฝัน เนาะ
แมนแมนเลขฝันฝันอันนี้
ฝันว่ามีงูเลื่อยไป เนาะเลื่อยผ่านหน้าไปเลื่อยผ่านหน้าแล้วก็เป็นปรากฏเป็นผู้หญิง
เออ
ปรากฏเป็นผู้หญิง
เป็นประมาณนั้นล่ะ
ปรากฏเป็นผู้หญิงเรียบร้อยแล้วก็บอกเลขก็แต่ว่าไม่ได้เขียนให้เป็นตัว
บ่
เป็นคือจัง
คือยังกระซิบใส่หูคือยังมาเว้าจังซี่
กระซิบใส่หูเป็นแว่วๆช่วงนั้นเป็นเครื่องหลับเครื่องตื่นบอกกับว่าจักคือกัน
แม่นประมาณนั้นล่ะคือไผก็เคยฝันตัวนั่นล่ะเป็นจังซั่นล่ะ
ฝันคือบ่ฝันวันต่อไป
เออนั่นล่ะเป็นเอ้า
แต่ที่แน่ๆมันได้เลขมาเด้เนาะก็เลยเอามานำเสนอก่อนคาเทีย FC เพิ่นเอาไปเสี่ยง
แม่น ครับครับแม่น
คาเทีย มีโอกาสได้โชคได้ชัยนำกันวันต่อไป
แม่นแม่นแม่น
กินข้าวกินน้ำไหมล่ะผมมากวนแต่เช้าท่านกินข้าวกินน้ำไหม
ยังจักหน่อยนี่ล่ะเดี๋ยวนี่
ว่าโอ้จักน้อยก็ได้กิน
เดี๋ยวนี่ก็กินละ
แล้วคันสมมุติว่าเซียนจอยสิตัดเลนสิตัดจังไหนแน่เนี่ย
โอ้ยตัดบ่ได้เด้ต้องเดี๋ยวเราต้องทาสายทหารทาเลขวิ่งเขามาก่อน
หรือว่าเอา
ว่ามันมาชนนี่บ่
เออทาเลขวิ่งก่อนถ้ามาตามปุ๊บนี่เฮาได้จับคู่จับหยังใส่กันได้กันเลยได้ป่ะเนี่ย
ต้องถาทั้งสายทหาร
ถ้าสมมติว่าเขาวิ่งมา 7มา9จังซี่
อ่า
อ้าว
แม่นนั่นตัวบัดนี้
แม่นตัวเฮาก็ซับเอาตัว7ก็มันเข้ามาแล้วเด้
อืม
เฮาก็ซับหกประตูเลยนี่ใส่เลย
อืม ครับผม อืม
พูดแล้วตามสูตร
ครับ
แต่เก่า
ฮะซ้ำนี้ตัวก็ถือว่าชัดเจนเนาะ
ครับผม
ถือว่าชัดเจนจังไดก็สำหรับคลิปนี้ก็ลองเอาไปพินิจพิจารณาเบิ่งในส่วนตัวเลขของเซียนจ่อยสายทหารก็คือเลขฝันก่อนก็ให้973ชอบประจัดขัดกับพานครับพ่อพี่น้องครับทั้งช่องนำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้น ก็มาตามใจ FC บอกให้มาตามให้ก็ได้มาตามให้ ตามตัวเลขเซียนจ่อยสายทหารแต่ว่าก็เป็นที่น่าประทับใจอยู่ครับงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าบ่ผิดหวัง ในส่วนตัวเลข ของเซียนจ่อยสายทหารมันต่อไป แต่ว่างวดที่มานี่เลขเพิ่นยังบ่ได้มานะครับสายทหารยังบ่ออกมาแต่ว่าเลขคำนวณไว้แล้ว เลขฝันกับฝันให้แล้วแต่ว่าล่อจับสองทางมาใส่กันเพื่อสิเน้นย้ำคือปล่อยคลิปเดียวจบ
แมน
เนาะ
อีกที
ปล่อยคลิปเดียวได้ตัวเน้นเลยทันทีคือจังหวัดบางหนึ่งหั่น
ขอพูดเดียว เพราะนั่นกันรอ แมน
งวดบางหนึ่งก็ปล่อยคลิปเดียวจบเลย
จบเลย
นะ
อันนี้เท้าอีกเทื่อนึงเท้า
มัน
ครับ
เลขวิ่งมาก่อน
ครับ
อันนี้เพื่อเพิ่นมาติดตามมาถามซื่อๆอันนี้ FC เพิ่นต้องการว่าเป็นจังไดคือเขาคักแท้
ครับผม อืม
09นะสินะเพิ่น
อืม
ครับ
ก็เลยติดตามให้บัดนี้
ครับ
เฮาก็เลยหาสายถ้าเลขวิ่งมาบัดนี้เฮาก็ติด จวดเลยบัดนี้เทื่อเดียวจบ
ครับ
จวดบาดเดียวเลยเนาะ
ครับ
อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็รบกวนซ้ำนี่แหละครับผมขอบคุณในจอยหลายๆคร
ขอบคุณคร
สวัสดีคัรับ
บขอบคุณ
ับ
สวัสดีครับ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 
เช่นจอยหลายๆครับผมครับ